สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร ประจำเดือนมีนาคม 2567 หรือปี 2024 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่การเงินเนี่ยเข้ามาอยู่ใบแรก ถือว่าเป็นเดือนที่เกิดโอกาสนะคะ แล้วก็ไพ่สองถ้วยเข้ามากระทบ คนรักคนใกล้ชิด หรือคนในครอบครัวจะเข้ามาให้การสนับสนุนทุกเรื่องนะคะ แล้วเดือนนี้ยังมีอิทธิพลของไพ่การเดินทางนะ หรือการเคลื่อนไหวนะคะ สิ่งต่างๆนะคะ เข้ามานะทำให้เกิดพละกำลังมากๆสำหรับคนที่เกิดวันอังคารด้วย คนที่เกิดวันอังคารที่เป็นคุณสุภาพสตรีนะคะ ถือว่าเป็นคนที่ช่างคิดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ละเอียด โดยเฉพาะคนที่ทำงานด้านการสื่อสารหรือแม้แต่นะด้านเอกสารนะ ก็เป็นคนที่ค่อนข้างเกิดโอกาส คุณสุภาพบุรุษนี้ต้องระวังปัญหาเก่าปัญหาเดิมนะ หรือว่าคนเก่าๆเดิมๆนะจะกลับมานะคะ สร้างปัญหาให้อีกรอบหนึ่งในช่วงนี้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องคลี่คลายปัญหาเก่าๆเดิมๆด้วยนะ แล้วก็ไม่ยึดติดนะคะ จะทำให้นะคะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ และตำแหน่งของผู้ใหญ่นะ หรือคนที่เป็นหัวหน้าที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้ต้องระวังปัญหากัน โดยเฉพาะปัญหาเรื่องเก่าเรื่องเดิมนี่แหละนะ อาจจะเข้ามากระทบกระทั่งกันได้ เรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะ จันต้องระวังแล้วก็ต้องปรับกันให้มาก ก็จะมีผู้ใหญ่คนเก่าคนเดิมแหละ <laughs> คนที่แบบสร้างปัญหาให้อะนะคะ กลับมาอีกรอบหนึ่ง ในตำแหน่งนะของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ เข้าไปพูดคุยได้หรือขอคำแนะนำได้ ตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้านะคะ เป็นตำแหน่งที่น่าจะมีปัญหานะที่เราต้องไปดูแลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซม คือบางคนที่ปรับปรุงมาตั้งแต่ปีก่อนแล้วนะ ปี 66 ปี 67 นี่ยังปรับปรุงไม่เสร็จเลยนะคะ ตรงเดิมเลยตรงเก่าเลยนะ ฉะนั้นจะอาจจะต้องรีบนะคะ ปรับปรุงให้เสร็จซะนะคะ แล้วก็ต้องพยายามนะคะทำบ้านนะคะ ให้เกิดความสะอาดด้วย สิ่งของไหนที่เป็นของเก่ามากนะคะ และเราไม่สามารถใช้ได้หรือไม่ได้เกิดประโยชน์กับเราแต่ยังเกิดประโยชน์กับคนอื่นอยู่ ขอให้นำไปบริจาค ตำแหน่งไหนที่เป็นรอยแตกรอยรั่วรอยร้าวให้ไปทำการแก้ไข มันจะส่งผลดีกับสุขภาพของคนในครอบครัวด้วยนะคะ แล้วก็นะคะต้องทำบ้านให้เกิดความสว่างนิดนึงนะคะ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของปัญหาการมีปากเสียงกันในครอบครัวก็เรื่องเก่าเรื่องเดิมนี่แหละ อันนี้ให้ไปดูแล แล้วก็คนในครอบครัวอาจจะมีปัญหาสุขภาพนะคะ ในตำแหน่งนะของญาติพี่น้องถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ ยังเข้ามานะคะ สนับสนุนกันอยู่นะ เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ที่ไม่ได้เจอกันนานนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์มันห่างๆกันแหละ เราก็ต้องไปปรับกันบ้างในช่วงนี้นะคะ หรือว่าญาติอาจจะมีปัญหาเรื่องของการงานก็ได้ เราก็อาจจะต้องเข้าไปให้คำแนะนำนิดนึงในตำแหน่งของบริวารลูกน้องนะคะ จะได้บริวารที่เก่งมากๆเข้ามาช่วยเหลืองานค่ะ ในตำแหน่งของลูกหรือว่าหลานนะคะ จะนำข่าวดีมาให้ทั้งเรื่องงานการเรียนแล้วก็เรื่องของการเงิน ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานส่งผลดีมากนะ ตำแหน่งของการช่วยเหลือจะมีคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานนะ หรือคนผิวสองสีนะ เข้ามาให้การช่วยเหลือกันนะคะการทำงานในช่วงนี้นะคะ ถือว่ายังไงงานก็ส่งผลดี เพราะไพ่งานขึ้นสวยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอิทธิพลของไพ่8ไม้ แล้วก็ไพ่ราชินีไม้ การทำงานมีการเคลื่อนไหวและยกระดับขึ้น ฉะนั้นคนที่เกิดวันอังคารนี่การทำงานจะส่งผลดีมากๆนะคะ รวมถึงนะคะจะมีนะคะคุณสุภาพสตรีนะคะเข้ามาให้คำแนะนำหรือเข้ามาให้การช่วยเหลือทำให้เรื่องของธุรกิจการงานเติบโตมากขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะขึ้นไพ่ราชินีเหรียญอยู่แล้วไพ่เศรษฐีนีนะการเงินที่ส่งผลดีเลยนะคะแล้วก็อาจจะมีคนเข้ามานะคะนำข่าวดีกับเรื่องของการเงินให้ด้วยนะคะเพียงแต่ว่านะคะตำแหน่งของตัวบ้านตำแหน่งของตัวร้านยังเป็นตำแหน่งที่มีค่าใช้จ่ายนะคะรวมถึงนะคะอาจจะมีนะคะคนเข้ามาสร้างความเดือดร้อนให้อาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้นะหรือว่าคนเก่าคนเดิมนั่นแหละนะอาจจะเข้ามานะคะสร้างปัญหาการเงินให้หรือว่าคนที่เกิดวันอังคารถ้าเรามีเรื่องของรายได้ที่ดีแล้วนะคะถ้าเรายังเป็นหนี้เป็นสินอยู่นะหรือว่าเคยยืมเงินคนอื่นเขาแล้วยังไม่คืนน่ะเดือนนี้แบบการเงินสวยมากนะขึ้นไพ่เศรษฐีเราก็ควรจะนำเงินนะคะไปจ่ายเขาซะให้มันเสร็จๆมันจะได้ทำให้เรื่องของการเงินของคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยนะคะมั่นคงมากขึ้นด้วยนะคะส่วนเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดนะก็มีดวงที่จะพบรักค่ะ คือไพ่ความรักมันขึ้นน่ะคนโสดก็มีคนเข้ามาคุยเข้ามาสนใจเข้ามาขอความรักนะอาจจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่านะแต่ถ้าถามว่าควรที่จะคบใครดีควรจะคบคนใหม่ดีกว่านะเพราะว่าคนเก่านี่มันปัญหาเยอะปัญหาเก่าปัญหาเดิมนะคะหรือการคบหากันกับคนเก่าคนเดิมเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ตอบโจทย์สำหรับคนโสดฉะนั้นถ้ามีคนใหม่ที่ดีแล้วก็เขาเข้ามาสนับสนุนเราเรื่องการเงินด้วยเรื่องธุรกิจด้วยนะก็เดินหน้าเลยนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เป็นคู่กันนะเป็นความรักที่ส่งเสริมดวงกันก็ยังรักกันอยู่นะแต่มันมีปัญหาค้างคาใจหรือปัญหาของครอบครัวของอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเข้ามาทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ของสามีภรรยานี่กระทบกระทั่งกันได้ นะคะอันนี้ให้ไปปรับละกันนะมองว่านะยังเป็นคู่ที่รักกันแหละนะคะหรือว่าปัญหาไหนที่มันแบบเคยแบบ เป็นปัญหายืดเยื้อแหละปัญหาเก่าๆปัญหาที่มันยังไม่ได้คำตอบแล้วก็ลองคุยกันดูนะคะหรือว่าถ้ามองผ่านได้ก็มองผ่านไปเลยนะเพราะว่าเรื่องเก่าเรื่องเดิมนี่เก็บมาก็รกสมองอะนะคะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปยึดติดนะกับสิ่งเหล่านี้นะคะ ก็ปรับกันนะคะแล้วก็ช่วยเหลือกันนะคะจะทำให้เรื่องของความรักกลับมาหวานชื่นนะสุขภาพร่างกายนะคะก็ปัญหาโรคเก่าโรคเดิมอาจจะกลับมาเรื้อรังนะคะแล้วก็เรื่องของอาหารการกินช่องท้องต่างๆนะคะอาจจะต้องดูแลนะแล้วก็ระบบทางเดินหายใจสมองและปลายประสาทค่ะรวมถึงเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะอาจจะเกิดขึ้นบ้างแล้วก็ปัญหาเรื่องของสายตารวมถึงนะคะเป็นเดือนที่เราจะเป็นโรคหวัดหรือภูมิแพ้บ่อยคือบางคนเป็นมานานแล้วด้วยนะก็อาจจะเป็นอีกนะหรือกลับมาเป็นอีกรอบหนึ่งอันนี้เราก็ต้องแบบพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำให้เพียงพอนะลดความเครียดลงแล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดวันอังคารอย่างเดียวผู้ใหญ่ด้วยนะคะ คนในครอบครัวด้วยแล้วก็ไปดูแลค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละอายุเนี่ยเป็นอย่างไรนะคนที่เกิดในช่วงอายุ 20-23 ปียังไงงานก็ส่งผลดีนะบางคนเพิ่งยกย้ายมาขอให้อดทนนะมันจะเกิดการขยายตัวมากขึ้นหรือว่าเดือนนี้นะคะมีโอกาสที่จะมีการปรับเปลี่ยนหรือการยกย้ายมีนะคะแต่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้นส่วนเรื่องของการเงินนะคะรายได้ยังเข้ามาเรื่อยๆนะคะแต่ว่าให้ระมัดระวังค่าใช้จ่ายนิดนึงนะส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะก็มีคนเข้ามาแล้วล่ะนะแต่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ยังต้องใช้เวลา ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความรักอาจจะต้องแบบหาเวลาไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง หรือหาเวลาไปเติมความหวานกันบ้างนะ จะทำให้เรื่องของความรักหวานชื่นมากขึ้น คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 24 ปีนี้เด่นค่ะ กับเรื่องงานเลยนะคะ การเงินเรื่องของความรักนะ ก็ถือว่าส่งผลดีนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 25-26 ปีนะคะ ถือว่าการทำงานจะได้รับการช่วยเหลือหรือมีผู้ใหญ่หรือว่าคนรักหรือคนในครอบครัวนะคะ เข้ามาให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่รายได้การเงินดีมาก ส่วนเรื่องของความรักโดดเด่นเลยนะคะ มีดวงที่จะพบรักนะคะที่นะคะดีมากๆ เรารักเขาเขารักเราคนที่มีคนรักก็อาจจะมีข่าวดีการมั่นหมายนะ สามีภรรยาก็เป็นความรักที่หวานชื่น แล้วก็อาจจะมีข่าวดีนะคะ หรือการตั้งครรภ์เกิดขึ้นค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 27-28 ปีนี้เด่นเรื่องงานนะ ถ้ากำลังรอในเรื่องของสัญญานะ ก็จะได้รับการต่อสัญญาหรือมีข่าวดี หรือว่าเรื่องของการเจรจาข้อตกลงนะคะ ก็จะราบรื่น การเงินรายได้ดีเลยจะมีโชคนะ อาจจะมีเรื่องของการซื้อโทรศัพท์ใหม่ก็ได้นะ หรือมีเรื่องของรายได้การเงินที่ดี หรือว่าเบอร์โทรศัพท์นะคะ อาจจะให้โชคในช่วงนี้ค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะ แต่เพิ่งเริ่มต้นคุยไง ถือว่ามีโอกาสนะ แต่ใจเย็นๆคุยกันไปสักระยะก่อนหรือใช้เวลานิดนึง ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ยังเป็นความรักที่ส่งเสริมดวงกันแหละ แต่อาจจะมีความระแวงสงสัยกันบ้างนี่ให้ไปปรับ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 29 ปีนะคะ ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังยกย้ายกลับไปทำงานที่เก่า หรือยกย้ายกลับไปที่ถิ่นฐานบ้านเกิด อันนี้มองว่าไม่เสียหายเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ถ้าไม่มีการยกย้ายอย่างที่พูดมานะ ปัญหากับเรื่องงานยังเข้ามาอยู่ โดยเฉพาะผู้ใหญ่อาจจะเข้ามาหาเรื่อง แล้วก็เป็นปัญหาเรื่องเก่าเรื่องเดิมที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว มันก็ทำให้ประวัติการทำงานไม่ค่อยดีนะคะ ฉันจะต้องระวังนิดนึงนะ ส่วนเรื่องของการเงินก็ค่าใช้จ่ายยังมากนะ คนเก่าคนเดิมนั่นแหละนะ จะกลับมาสร้างปัญหานะ หรือว่าเรื่องบ้านเรื่องร้านนะคะ ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายด้วย หรือว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นค่ะ ถ้าถามว่าคนเก่าจะกลับมาไหมนะ ก็มีไพ่คนเก่าขึ้นนะ แต่ว่านะคะ การกลับมาของคนเก่านะ ก็ไม่ได้แบบเป็นการกลับมาที่จะทำให้เรื่องของความรักมันดี นั้นคนโสดนะ ควรที่จะใจเย็นๆนะคะ หรือไม่ต้องรอแล้วนะ ควรจะเริ่มต้นใหม่ดีกว่า ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็ต้องระวังปัญหาการมีปากเสียงกัน สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะคะ ช่วงนี้โรคเก่าโรคเดิมอาจจะกลับมานะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 30-33 ปีโดดเด่นมาก ถ้าทำงานข้าราชการหรือกำลังสอบบรรจุหรือรอการถูกโปรโมท จะมีข่าวดี การเงินรายได้ดีเลยค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดจะพบคนที่เป็นคู่กันนะคะ แต่ว่า ความคิดเหมือนกันมากนะ ฉะนั้นถือว่าจะพบคู่อุปถัมภ์นั่นแหละนะคะ เพราะคนโสดนี่ชอบมีเรื่องของความรักที่เรารู้สึกว่าเราต้องการคนที่เป็นผู้นำอะนะอันนี้เราจะเจอนะ แต่อยากจะให้แบบลดในเรื่องของแบบความคิดตัวเองลงบ้าง คือด้วยความที่เราเป็น คนที่มีความเป็นผู้นำในตัวเองอยู่แล้ว แล้วคนที่เข้ามาเขาก็มีความเป็นผู้นำสูงด้วยนะฉะนั้นเราก็ต้องแบบมีความอ่อนหวานบ้างอะนะคะ มันจะได้ไม่มีปัญหานะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเป็นคู่กัน แต่ต้องเติมความหวานกันให้มากนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ลูกหลานนะคะ หรือว่า คุณสุภาพสตรีในครอบครัวจะนำข่าวดีมาให้ค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 34-36 ปีนี่เด่นเรื่องงานเหมาะที่จะขยายธุรกิจนะคะ แล้วมีโอกาสเติบโตค่ะ การเงินรายได้มาจากงานเลยเกิดสภาพคล่อง ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงจะพบรักจากการทำงานนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ยังเป็นความรักที่สดชื่นนะ แต่อยากจะให้หาเวลาใกล้ชิดกันบ้างในช่วงนี้นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 37-39 ปีเดือนนี้ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์จะมีปัญหากับหัวหน้า หรือปัญหาเรื่องบริวารลูกน้องนะคะ ต้องใจเย็นนิดนึงค่ะไม่งั้นมันจะทำให้การทำงานติดขัดไม่ราบรื่นได้นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินก็เป็นเดือนที่ยังมีค่าใช้จ่ายอยู่นะคะยังต้องควบคุมนะ ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดพบรักต่างวัยนะคะ หรือว่าอาจจะมีคนเก่าๆกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักอาจจะมีปัญหากันบ้าง แต่ถือว่ายังรักกันนะ หรือยังได้คู่ที่ดีนะ ฉะนั้นอยากให้ไปปรับกันค่ะ สุขภาพร่างกายการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อ แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหูหรือการได้ยินนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 40 ปีนี้เด่นเรื่องงานเลย มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีความก้าวหน้านะคะ การเงินรายได้ดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักมีดวงที่จะพบรักที่ดี ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะเป็นความรักที่หวานชื่นค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 41-43 ปีส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะ ถ้ากำลังเดินเรื่องสัญญาข้อตกลงเอกสารอะไรนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จ การเงินรายได้ดีเลย เดือนนี้จะมีโชคกับเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่ยังโสดมีคนเข้ามาคุยค่ะ ถือว่ามีโอกาสจะพัฒนา ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาอาจจะมีความหึงหวงกันบ้าง แต่ถือว่ายังเป็นคู่ที่ยังรักกันอยู่นะ แต่ทีนี้อาจจะต้องพูดคุยกันหรือบอกรักกันให้บ่อยหน่อยนะ ความสัมพันธ์จะได้หวานชื่นค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 44 นะจนถึง 46 ปี จะมีปัญหาเรื่องเก่าเรื่องเดิม กลับมาให้ต้องปวดเศียรเวียนเกล้านะโดยเฉพาะนะคะเรื่องของคนในครอบครัวด้วยนะหรือนะผู้ใหญ่นะอาจจะเข้ามาสร้างปัญหาหรือแรงกดดันให้ในช่วงนี้นะคะ รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการเดินทางกลับไปถิ่นฐานบ้านเกิดนะหรือการกลับไปรวมกลุ่มรวมญาติ แต่ว่านะบางคนนี่กลับไปเยี่ยมนะคะในเรื่องของคนเจ็บคนป่วยด้วยนะคะฉะนั้นนะคะเดือนนี้อาจจะมีเรื่องให้ต้องหนักใจแหละนะคะหรือว่าต้องกลับไปเคลียร์ปัญหาเก่าปัญหาเดิมนะคะแล้วดวงชะตาเนี่ยนะคะอาจจะเป็นเดือนที่เราต้องปล่อยในเรื่องของอดีตไป ถ้าเราแก้ได้ก็แก้ไป ถ้าเราแก้ไม่ได้ต้องปล่อยอย่างเดียว คือปล่อยวางอะทำใจให้สบายแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายยังมากอยู่นะ ฉะนั้นดวงชะตามีโอกาสถูกหลอกถูกโกงด้วย ฉะนั้นเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆต้องระวัง ส่วนเรื่องของความรักคนโสดยังไม่เด่นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากัน อันนี้ต้องระวังให้มากๆ สุขภาพร่างกายก็อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อปัญหาโรคเก่าโรคเรื้อรังนะจะกลับมาค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 47 ถึง 49 ปีเด่นกับเรื่องงานนะคะแล้วก็มีข่าวดีด้านการเงินเรื่องของความรักถือว่าจะพบคนที่เป็นคู่กันส่วนคนที่มีคนรักอยู่แล้วนะเป็นความรักที่ส่งเสริมดวงกันค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 50 ถึง 52 ปีนะคะเดือนนี้นะงานนะคะมีการเคลื่อนไหวนะคะหรือมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับหน้าที่ความผิดชอบนะกับเรื่องงานเพิ่มขึ้นเหมาะที่จะขยายธุรกิจการเงินรายได้ดีค่ะส่วนเรื่องของความรักในครอบครัวอยากให้หาเวลาเติมความหวานกันบ้างในช่วงนี้นะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 53-56 ปีจะมีปัญหาเรื่องลูกเรื่องบริวารนะฉะนั้นอาจจะต้องลงไปดูแลนิดนึงลูกกับบริวารอาจจะ มีปัญหาส่วนตัวด้วยซึ่งอาจจะต้องลงไปให้กำลังใจนะคะอาจจะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจในช่วงนี้แหละนะส่วนเรื่องของการเงินก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะก็เรื่องบ้านเรื่องร้านหรือเรื่องลูกเรื่องบริวารนะอาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายส่วนเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวเดือนนี้ต้องทำใจหรือต้องใส่ใจคนในครอบครัวให้เยอะนะคะจะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวดีมากขึ้นคนที่เกิดในช่วงอายุ 57-60 ปีส่งผลดีนะคะกับเรื่องงานการเงินแล้วก็เรื่องของความรักค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 61-63 ปีต้องระวังปัญหากับเรื่องงานนะจะถูกกดดันถูกล็อบบี้นะหรือมีคนนะคะเข้ามาสกัดกับเรื่องงานด้วยเดี๋ยวนี้ต้องขยันหรือสร้างผลงานให้มากหน่อยนะงานไม่ทำเอาแต่บ่นนะจะทำให้เกิดศัตรูได้ง่ายนะคะฉะนั้นต้องใส่ใจกับผลงานนิดนึงแล้วก็ไม่ควรนะคะไปนะคะ ไม่ควรเข้าไปล้ำเส้นนะคะกับเรื่องของการทำงานของใครนะคะในช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าคนที่เราไปล้ำเส้นอาจจะเป็นคนที่มีอำนาจก็ได้ซึ่งมันก็ไม่ได้แบบเกิดประโยชน์นะคะแล้วอาจจะทำให้เราเกิดปัญหาระยะยาวเลยนะคะแล้วก็เรื่องของการเงินอีกค่าใช้จ่ายจะมากนะจุกจิกด้วยแล้วก็ไม่ควรนะคะเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของการพนันนะคะแล้วก็เรื่องของการลงทุนเรื่องของการร่วมหุ้นต้องระวังค่ะเพราะว่ามีดวงที่ถูกเอาเปรียบกับเรื่องของการเงินโดยเฉพาะเรื่องของคนในครอบครัวเรื่องของคนรักเนี่ยนะอาจจะสร้างค่าใช้จ่ายให้นะความรักในครอบครัวก็ไม่ดีนะคะก็อาจจะมีปัญหาการนอกใจด้วยนะสุขภาพร่างกายนะก็อาหารเป็นพิษนะเรื่องของช่องท้องกระเพาะอาหารหรือโรคทางเพศสัมพันธ์นะคะต้องระวังค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 64-66 ปีจะมีปัญหากับเรื่องงานถูกตรวจสอบนะคะหรือว่ามีคนเข้ามานะคะ สร้างความเดือดร้อนนะคะทำให้เรื่องของการทำงานต่างๆยังต้องระวังอยู่นะคะเอกสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานใบขออนุญาตต่างๆนะคะต้องทำให้ถูกต้องถ้าหมดอายุแล้วก็ต้องไปต่อนะให้ถูกต้องด้วยนะคะ การเงินนะคะค่าใช้จ่ายเยอะมากนะคะอาจจะถูกปรับนะคะหรือว่ามีปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความรวมถึงดวงห้ามค้ำประกันค่ะแล้วก็บางคนมีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยนะส่วนเรื่องของความรักภายในครอบครัวต้องไปปรับนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุนะคะ 67-69 ปี ถือว่างานยังเด่นนะ การเงินยังเข้ามาอยู่แต่เรื่องของความรักภายในครอบครัวต้องระวัง จะมีเรื่องของมือที่3เกิดขึ้นค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 70-72 ปีนะจะมีปัญหาภายในครอบครัว ปัญหากับเครือญาตินะหรือว่าเครือญาติอาจจะเข้ามาสร้างปัญหาหรือเอาเปรียบในช่วงนี้นะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาหรือความขัดแย้งกันด้วยนะคะ แล้วเรื่องของการเงินก็ค่าใช้จ่ายมากดวงห้ามค้ำประกันเด็ดขาดนะคะ สุขภาพร่างกายก็ต้องควบคุมเรื่องของอาหารการกินน้ำหนักตัว ไขมันในเลือด แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตาค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 73 ถึง 76 ปีโหไพ่งานยังขึ้นอยู่เลยนะถือว่าเก่งกับเรื่องงานมาก แล้วก็โดดเด่นกับเรื่องของการเงินนะจะเคลื่อนไหวอะไรกับเรื่องงานเข้าไปประมูล หรือเข้าไปติดต่อธุรกิจราบรื่นเลยนะคะ หรือว่าจะได้คนเก่งๆนั่นแหละเข้ามาช่วยเหลืองานนะทำให้ธุรกิจเติบโตเลยนะคะสุขภาพร่างกายก็ยังแข็งแรงนะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 77-80 ปีนะคะ ถือว่านะคะยังมีข่าวดีกับเรื่องของการทำงานอยู่นะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของโอกาสนะคะ ในเรื่องของการลงทุนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ เพียงแต่ว่านะต้องนะควบคุมเรื่องของอารมณ์บ้าง เดือนนี้จะมีปัญหาเรื่องของอารมณ์ คือการทำงานหรือการลงทุนน่ะส่งผลดีนะ แต่อย่าใจร้อน ถ้าใจร้อนนะคะ รีบเร่งจนเกินไปจะทำให้เกิดผลเสียนะ รวมถึงนะคะลูกคนโตนะคะ หรือว่าลูกหลานนะอาจจะแบบมีปัญหากับเรื่องงานเรื่องการเรียนก็ได้หรือเข้ามานะคะทำให้เราเกิดความรู้สึกไม่สบายใจหรือมีปัญหาการทะเลาะวิวาทกันนะอันนี้ให้ไประวังนิดนึงนะกับการเริ่มต้นงานหรือว่ากับเรื่องของคนในครอบครัว สุขภาพร่างกายก็อาการปวดกระดูกข้อมือนะคะ หรืออาการอักเสบภายในด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะก็มองว่าไพ่การเงินสวยแล้วแหละนะไพ่งานก็สวยค่ะ แล้วก็มีไพ่ความรักดีๆเข้ามาเคลื่อนไหว อันนี้ดีหมดเลยนะ มันก็จะมีปัญหาเรื่องเก่าเรื่องเดิมบ้างนะคะ ซึ่งเราต้องทำใจนิดนึง หรือต้อง พยายามแก้ไขด้วยนะ แก้ได้ก็แก้ แก้ไม่ได้ก็ต้องปล่อยวางค่ะ แล้วก็สุขภาพร่างกายนะคะ เราก็ต้องดูแลนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ